เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้ ผมมารีวิวเกมนี้ครับ เกมเทนนิสครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เองครับ ก็เลยต้องรีวิวซะหน่อย ครับผม เอาเป็นเพิ่งชนะไอ้อ้วนนี่ได้นะครับ ก็มาลองใช้หน่อยดีกว่า ลุยเลย คนที่เกิมโกคันครับ บวกแม่ง อีนี่หน้าตาจิ้มลิ้ม เดี๋ยว เจอคนเทพ มา เสิร์ฟมาเลยพี่น้อง โอ้ยมันโดนเนี่ยอุ้ยอุ้ยมาถึงแล้วเหรออุ้ย อ้าว ได้แล้ว จบแล้วครับ เริ่มแรกเราชนะมันก่อนแล้วนำไปก่อนแล้วครับ15 คะแนน หนุกหนุกดีนะครับเกมนี้ อุ้ยจ้ะ What the fuck เย้ ว้าวชาวล็อก ชาวล็อกเท่านั้นที่ทำได้ มันได้แข่ง2 รอบนะครับต่อด่านหนึ่งนี่ อุ้ยแหลกแหลก เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเบอร์ โอ้ยอย่า อย่าได้คิดอย่าได้คิด เฮ้ยอย่าได้คิด นี่มันตีลูกไฟอ่ะนี่เราตีมันลูกนี้ โอเคครับ ถ้าเราตีชนะลูกหนึ่งนี่เราชนะรอบนี้ครับ โอเค เปิดเกมปุ๊บ อุ้ยเมดอุ้ยอุ้ยตายตายโอ้โหยังรอดอีก เฮ้ยโอ้ย What's up girl ไอ้สัสเลย มึงล็อกเหรอมึงล็อกเหรอ บวกแม่ง อะไร แย่ ชนะครับพี่น้อง ไอ้เหี้ยนะเกิดโกขันเลย มึงเสิร์ฟอะมึงเหรอ อุ้ยอะ อุ้ยอะขอบใจขอบใจอุ้ย มันเดินมาทำไมตรงหน้าวะ ถอยต้องถอยมาก่อนตรงนี้ถึงกินได้ เอาเฮ้ย ช่างมันครับ ลูกเดียวลูกเดียวให้มันแบบ มา เริ่มดิเว้ยไอ้เวนอะไรวะ มาถึงเอาเลยเหรอ เย้ แดกขี้ไปเลยมึง อย่าได้มาดวลกับอัว เฮ้ยมึงอะไร กูรู้นะไอ้สัตว์ ดูอย่างไม้มึงกูก็รู้ เกิดเป็นโกโก้คัน อะไร มึงทำอะไร อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว บูมเกือบกูครันช์ ย่าท่านผู้ชม เกมนี้เล่นไม่ยากครับ หัดเล่นไปเดียวก็เล่นเป็นผมเล่นตั้งนานแล้วเกมนี้ แต่เพิ่งหามาเล่นใหม่ครับตอนนั้นล้างเครื่องไปใหม่ หามาเล่นก่อนโอ้ย
Match point.
มึงรู้จักไหมกูเป็นใครจ้า ติโมเดวิลนี่นี่ อุ้ยนี่ เฮ้ยอู้เบอ อุ้ยอุ้ยอู้แรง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  อะไรวะไม่ตีไปทางเดียวเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ย บุกเฮ้ยตาย โหรับได้โอ้โห สวยงามมากครับเอาปรบมือ โอ เคครับ
Match point.
มึงโหดนะใช่ไหมฮะอีแวน ไอ้แวน มึงตายเย้ ว้าชนะแล้วครับ นี่ครับ เราไปสู้ตัวอะไรวะ โอเคเสียงเพลงก็ดังใช้ได้ครับ กดไปเลยต่อไปสู้อีอ้วน
Woohoo!
บวกแม่ง เฮ้ยทำไมไม่เอาบอกแว่นวะ โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับ เซิร์ฟ
Ace.
โอ้ยเอ็ดนะครับลูกแรกรับไม่ได้ ว่าไง เกิดเป็นกูเคิน
Call that a serve.
อุ๊อะไรโอ้โห
I'm special.
เอ็ดเลย โอ้โหนักสู้ลูดหัวใจ
Take that.
โอ้ยตุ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 ยโอ้โห เก่งเว้ย ปรบมือ โอเค พอละไม่ต้องไปชมมากแม่งเดี๋ยวก็ แพ้
That's the best you got.
มึงเตรียมตัวแพ้กูได้เลยอีดอก นะ อย่ากูหรอก
Another great serve.
Hee
Look at it go!
That was in.
Out.
เอาอ้าวตีโดนแต่หลุดครับ แย่ แม่งโชว์พุง โอเคครับ
Take that!
โย่
That's the best you got.
ตายหาไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งลูกสูงรับไม่ได้ รับยากครับ
Another great serve.
Ha ha ha!
เอ็ดนะ เดี๋ยวตีเอ็ดนะ มึงเป็นโรคเอดเลย โอ้ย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 ต้องถอยหลังต้องถอยหลังต้องตีลูกสูงต้องถอยหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Look at it go!
โอ้ยเกือบไม่ทัน
Take that!
ตีด้วยความมั่นคง
Oh.
โอ้ย
Gotcha!
โอ้ย มันตายยากเนี่ย ครับ
Look at it go!
อุ้ยเจ้า
Out.
อุ้ยโอ้โหเอาได้คะแนน เย้ชนะ โอเคตามมันเซิร์ฟแล้ว
Over the net, over the net.
เฮ้ยเกอ
Call that a serve.
โอ้ยโอ้ย
Here it comes. Take that, sucker.
ชอบตีทางซ้ายทางขวา ไม่ชอบตีตรงกลางเหรอ มาแล้วตรงกลาง เฮ้ย แต่ละตัวมันจะเริ่มโหดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยโอ้ย เกือบแล้วอุ้ยอุ้ย มันเล่นโหดเหรอวะ เล่นเกียร์นะเกียร์เหรอ ลงเกียร์แตก รู้เอาติด
That was in.
เอาข้ามเฉยเบย ชนะเลย เย้ ของจริงมาแล้ว รอบแรกเราชนะไป ไปอุ้ย อย่ามาโดนคนเมฟ อย่ามายุ่งกับคนเมฟ
Ha!
อะไร อะไร เฮ้ย อะไร What's up girl
Sorry.
ต่อ ผมล็อกไว้นะครับท่านผู้ชมขอโทษครับ นี่ ตาหามแซ่บอุ้ย อุ้ย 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 อย่าละนะอีก เฮ้ยผมตายเฮ้ยผมตายเอาเลย ว้าเหยียบ ไม้หักก็จะโยม ทำเองทำตัวเองทำตัวเองยังเสือกโมโห นี่ เกิดเป็นโกโก้ครันช์ มู อะไร จะเต้นอย่างไรกล้าโชว์เลยจ้า นี่ไม่ยอมโอ้ตายโอ้ตายพี่น้อง ตาย
That's not so great.
ไม่ทันแล้ว40แต้มแล้ว แต้มเดี๋ยวเราชนะ เราจะได้อีนี่แล้ว เราใช้อีนี่ก็ได้เราใช้อีแว่นเนี่ย ไม่รู้จะเอาแว่นเดี๋ยวชนะแล้วจบเกมครับ
Oh.
โอ้ยผ่านมา2แมตช์แล้ว
I want a rematch.
เออรีบไปครับแมตช์สุดท้ายแล้วจะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ
Topping.
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจอไอ้เหี้ยจิ้งจอก เฮ้ยแมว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  มาตีเลนกลางทะเล เอาเอ็ดเลย เตี้ยนักมึง รอยัลแบทเทิล
That's a googly.
โอ้ย
Huh.
กาก โอ้ยกากชิบหายเลย ตีไม่กี่ทีก็ผ่านแล้ว กลับมานี่อีดอก
Ach, silly fellow.
อีกแล้ว ชนะแน่ๆงานนี้ตีไปแค่นี้ก็เอ็ดแล้วเนี่ย
You know.
โอ้ยมันยังโตได้ตาย แล้วเป็นน้อง โอ้ยโอ้ยกลัวจังเลยอ่ะอุ้ยหนูกลัวจังเลยค่ะ หนูกลัวจังเลยค่ะ ตาย ว่ากากชิบหายเลย มึงจะกากไปถึงไหนเฮ้ย เล่นจริงได้ไหมวะถ่ายคลิปเว้ย
Unlucky.
นี่ก็ชนะแล้ว เร็วๆคลิปมันจะตัดแล้ว โอ้ย โอ้เสียลูกเป็นลูกแรก โอเคครับ รีวิวแค่นี้แล้วกันครับ ขอจัดการแม่งให้เสร็จก่อน